สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ที่อำเภอประจันตคามครับ
น้องหญิงขอถ่ายรูปนะจ้า
จังหวัดปราจีน ครับพี่น้อง FC มาขอถ่ายรูป
จ้าขอบคุณค่ะ
ถ่ายเดียวบ่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ ถ่ายคู่
อ่าถ่ายไปเลย ถ่ายจังหน่อย
ปลดล็อกตัวใดนี่ครับ โอ้ได้ละ
เออถ่ายเลย
หนึ่งสอง ครับ ได้แล้วครับ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ มือแรงครับวัดหนองแก้ว
ได้ มาถ่ายรูปให้พี่เพิ่นแหน่
เดี๋ยวผมถ่ายให้นะ นานๆเดี๋ยวมาฟังนี่ครับ ส่วนมากกะจะอยู่ทางฝั่งภาคอีสาน หนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่งหนึ่งสองสาม ครับ
ค่ะ
แม่หน่อยผ้า เบิง
จ้าเบิ่งเลยค่ะ
รองเท้าครับ
ต้องถอดนี่งามกว่า
เดินเบิ่งเลยค่ะ ลองได้ปะจ๊ะ
กระตา
จ้าลองได้เลยค่ะ
เริ่มอีกแล้ว
จังกี้เอารถมาจอดนี่บ่
จอดได้
เออมันจอดใกล้หมด
จ้าเดินเบิ่งเลยค่ะเดินเลย
กูเชื่ออยู่นะ
งามอยู่ ใส่ไปออกมา
เดี๋ยวแรกสิพากันไปเบิ่งอยู่
แรงครับพอกันครับมื้อแรง
ค่ะ
ครับ
เป็นแฟนคลับคือกันอยู่ค่ะ
ครับ
เอาที่ละ
ใช่ดูออกงานอยู่
เอาแถวนี้ครับบ่ได้เว้าไทยบ่ครับ
ค่ะปลาจีนจะครึ่งหนึงจะเป็นทั้งอีสานมาตั้งรกรากอยู่นี่เยอะค่ะมาแต่งงานแน่ล่ะกะ
อ๋อครับ
เป็นเขยเป็นสะใภ้แน่นะคะก็เลยเหมือน จะเว้าอีสานได้หมดเกือบจะหมดค่ะในตำบลประจันตคาม
ไปเบิ่งหมอลำเป็นบ่
เป็นค่ะกันนี่มากอยู่ไปอยู่ค่ะเดี๋ยวมื้อแลงเจอกัน
บ่ <laughs> ครับ ที่แรกผมก็เข้าใจผิดว่าถ้าเป็นทางภาคกลางภาคหยังจั่งซี้นะ
โอ้เบิ่งค่ะเบิ่งที่นี่เป็นภาคตะวันออกจริงแต่ส่วนมากจะค่อนข้างเป็นทั้งคนอีสานเยอะค่ะที่มาตั้งรกรากอยู่นี่
ครับ ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นโอ้รับรองแฟนคลับเยอะค่ะมื้อแรกเนี่ยเพียบเลยแหละ
ครับ มื้อแลงพ้อกันครับนี่ครับ
ค่ะ
มันโยนมาโซ่ทางกทมเลยบ่พ่อ
บ่จะเป็นแบบกึ่งภาคตะวันออกกึ่งภาค
กึ่งภาคอีสาน
อีสานแหน่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนี่นะ
น้องล่ะ ประมาณนั้นนะคะเพราะว่ามาตั้งรกรากกันอยู่นี่จะค่อนข้างที่จะแบบ ทั้งผุนมาอยู่นี่ <laughs> นี่ไงน้องเขาอ่ะมาเร็วๆมาถ่ายรูปกับน้องน้องน่ารัก
อุ๋งอิงค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยจ้า
เนี่ยเหรอแรงต้องไปไม่ได้นะต้องไปนะแมลง
แล้วถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมานะ
อ๋อ
ครับได้ครับได้ถ่ายเลยครับ นานๆจะพามาทางนี้ครับ
น้องน่ารักน้องน่ารัก
ขอบคุณค่ะอู้เก่งนะเนี่ย
เก่งเก่งพี่ดูที่ TikTok ในอะไรตลอด
ชอบ
คนนี้แหละคนเก่งแหละ น่ารักน่ารักค่ะ เมื่อแรงเจอกัน
ครับวันแรกเจอกัน
จ้ะ
อ้าวพ่ออาจิตะเมืองชุมแพ
อ๋อ
นั่นได้รถอันนั้นรถไม่บี้ตัวน่ะแม่นบ่ ร้านกาแฟ
ถ้าปีนได้เนี่ย
FC หนูเยอะนะใจเย็นๆค่ะ FC หนูเยอะอยู่นี่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะพี่ว่าถ่ายรูป
หญิง
FC เยอะ
เพิ่นมาขอถ่ายรูป
เดี๋ยวให้ตังค์ให้ตังค์พอดีติดตามน้องก็อยู่ เดี๋ยวถ่ายรูป
เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
ได้ครับ ครับนี่มาเล่นที่นี่เหรอครับ
ครับเพิ่งมา
อยู่วันน้องแซว
หนึ่งสองสาม
ครับ
อีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม สามสี่รูปครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
จะถ่ายน้ำ
นั่งเคยตังค์ให้ตัวเองเนี่ย
ข่อยกับที่ถ่ายน้ำอยังเปล่าเด้อให้ข่อยถ่ายน้ำนอก
ไม่ใช่ของพี่
ทีละคนทีละคน
ใครส่งอะไรให้
ครับครับครับใช่ครับบัญชีนี้ครับ
เนี่ย
ครับ
มาถ่ายถ่าย
ถ่ายพี่ก่อน
ครับ
เอาไปหาพี่ก่อน
พี่น้อง FC มีทุกหม่องทุกบ่อนครับ
ไปยืนก่อนไปยืนก่อน
บ่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาค
FC เยอะที่นี่
ใช่
กลางภาคอีสานครับภาคเหนือภาคใต้ก็หลายเด้อครับแต่ว่าบ่ได้ไปเล่น แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งในโทรศัพท์ใน YouTube
มันไม่ติดแล้วอ่ะ นี่ขอบคุณนะคะ พอมันไม่ติดแล้วเหรอ
มาคนสวย จ้าชอบที่สุดเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ FC มีทุกที่
ตามหูตายแล้วพี่เดือนไปไหนเนี่ยปกติพี่เดือนจะต้องมานะเนี่ยแม่บ้านที่นี่ใช่หมดเลยหูเหี่ยว
ครับ
ที่ปั๊มเนี้ย FC น้องทั้งหมดเลย
FC อยู่นี่ก็หลายนะครับเนาะ
หลายค่ะหลายเยอะเยอะ
ครับ
เกือบไปแก้
จีลงมาก
จริงๆไปย่างไป
ไปเอารถมาจอดนี่
หาร้านเลย
คุณเมบี้
เต็มที่เลยได้อล่ะมือแรง พี่จะไปเพิ่มอยู่แล้ว
สวัสดีครับ เมบี้ก็มาครับ ภาคอยู่หม่องเดียวกันนะครับ
ว้าว
ชุดเด็กน้อยแม่ น่ารักแท้ พี่หน่อยได้ไปซีสุด เอาไปให้ใครจ้ะ
นั่นเด็กที่แม่ว่าอยากได้
150
ยังพอจิตะกาแฟดำบ่
แถมแก้วพร้อม น้ำส้มกาแฟดำ
อ๋อขอบคุณ
แถมแก้วน้ำเด้
กาแฟดำ
ได้เบิ้งเนี่ย
ขอบคุณกาแฟส้มจากพ่ออาชิตะ
เบิ้งแก้วนี่
เมืองชุมแพ
เนี่ยก็แถมแก้วเจ้ามันบ่เข้ากับหน้าตาเจ้าเด้นี่
<laughs>
เดี๋ยวไม่พอกับพี่เอกกี้ใช่
หวานแหววเนาะ
หวานโพด เนาะ ที่ใส่หวานเนาะ
ใส่หวาน เป็นพุงหวานหวานโอ้ยใส่ไม่ได้
โอ้ปั๊มนี่เพิ่นมีหลายของกินหลายอย่างเนาะ
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวข้าวมันไก่
เขามีก๋วยเตี๋ยว
พอโน่นมาต้มเล้งเหรอเนาะ พ่อจิตะต้มเล้งบ่ เขาร้านนี้ต่อครับ เอาไฟสายเต็มเลย
โอ้ยเอาจัง
อุปกรณ์เดินป่าพัดลม แก้วน้ำ
งูจีนะ
โมเมนอันเอียงก็อินซีเอียงน่ะ
ดูดา
ใส่
เอาโป่งไปเป่า
ปวดปากปวดกราม
ไฟไปไต่กบบ่นี่
ปวดชีตายแล้วมา
อุปกรณ์ สนามนี่
น่ารัก
ไปดิ
ไฟอันนี้ไฟโซล่าป่ะโซล่าอะไร
อะไรจ้า
นี่เด้ต้มกาแฟนี่เด้ หน่อยๆนะ ใส่แก๊สกระป๋อง
ทุกอย่าง นี่เดี๋ยวพัดลมพ่อเอก
ใส่
พัดลมโซลาจัน
อ๋อพัดลมโซลาร์เซลล์
กระเป๋าเครื่องสำอาง
อันนี้เขามีเงินบอที่สุเปียก
ที่สูมีอะไรอยู่ปะ
แบบเปียก
แม่หน่อยเอาแว่นมานี่ แว่นอัน ครู แว่นคุณครู
เอาคือจะหาแค่
แต่บ่ซื้อให้ผู้ละอันก็มี
บอกซื้อให้น้องเลย เอาไปใส่
น่ารัก
น่ารักมันบ่เหมาะกับผู้เฒ่า
ใส่เงินเดือน หืม
มันบ่เหมาะกับเอื้อยมันเหมาะกับเด็กน้อย
นี่เดโบ นี่เดโบเต็มอยู่ว่าเอาวะนี่ โบสวยๆ
โอ้หลายแล้ว
โอ้ย
ครับขอบคุณพี่น้อง
นี่แก้วกาแฟ
FC แฟนคลับทุกหม่องทุกบ่อนครับ
แก้วปั่น
อุ้ยปันได้ที่แม่หน่อยตามหา
แม่นบ่ เท่าไหร่เลย มันปั่นได้อีก
มื้อแลงก็อย่าลืมครับ
มันมีทานบ่
งานอยู่ที่วัดหนองแก้วอำเภอประจันตคาม
มันมีใส่จั่งใดบ่
จังหวัด
น้องคะอันนี้มัน
ปราจีนครับ ก่อนที่จะ รอมื้อวันที่29ครับ ปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ พี่น้องก็ อย่าลืมอย่าพลาดครับ มี กิจกรรม มีลุ้นรางวัลหลายอย่างครับ อยู่ที่สนามกีฬาบ้านแพงโกสุมพิสัยครับ ถ้าพี่น้องไปบ่ได้ก็เบิ่งทางกลุ่มปิดครับ
เอาวะเวฟเฟอร์วะ
ฮะ อันนี้ร้านหยัง
ร้านเบเกอรี่
เบเกอรี่ พี่น้องไปบ่ได้ก็เบิ่งทางกลุ่มปิดครับ ทัก
ว่างอยู่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ
รู้ได้ไง
เงื่อนไขบัญชีเดิมครับ
เขาก็ขายเองก็เลยจ้ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ